Imperial Class อะโทมี่เป็นเกมส์ของ leader ครับ ถ้าเป้าหมายของ leader หายไปแล้ว ถ้า leader พึงพอใจแล้วองค์กรนั้นก็จะไม่เติบโตไปมากกว่านี้ ผู้นำสำคัญมากๆครับ ยินดีที่ได้พบทุกคนครับ ผม Imperial Master คิมกวางยอนครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมทำอะโทมี่มากว่า 10 ปีนั้น ผมเห็นทั้งองค์กรที่ดำเนินไปได้ด้วยดี และองค์กรที่สลายหายไปมากมายนับไม่ถ้วนนะครับ ผมเลยอยากจะแลกเปลี่ยนกับคุณอย่างจริงจังดูว่าทำไมเหตุการณ์แบบนี้ถึงเกิดขึ้นครับ ผมเคยเป็นคนที่ไม่ได้มีนิสัยที่จะสามารถเป็น leader ได้ แต่เพราะในพื้นที่ของผมไม่มีสปอนเซอร์เลย ผมก็เลยกลายเป็น leader ไปโดยไม่รู้ตัว ต่อไปก็ต้องมีคนเข้ามาในทีม แล้วเราจะต้องปฏิบัติกับเขายังไง คนส่วนใหญ่ถ้ามีคนที่ทำงานเก่งๆ หรือคนที่มีความสามารถ ก็จะบอกว่า หัวกะทิมาแล้ว สำหรับผม ผมไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นสักครั้งนะครับ ผมไม่เคยไปพึ่งพาใครเลยครับ ผมไม่เคยที่จะล้มเลิกยอมแพ้กับใคร สิ่งที่ทำให้ผมมาได้จนถึงจุดนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะความคิดนี้ครับ ความหมายของคำที่บอกว่าผมไม่เคยพึ่งพาใครก็คือ สมมติว่าคนที่ทำงานเก่งมากๆมาหาผมครับ แล้วผมจะต้องช่วยเขายังไงถึงจะเติบโตได้ ผมก็ต้อง ทำอย่างเต็มที่ในการช่วยเหลือพวกเขาทำให้พวกเขาเติบโตก่อน พอทำแบบนั้นแล้วความสามารถของเขาจะออกมา 100% 150% เลยล่ะครับ leader เขาไม่ได้ทำงานโดยตัดสินจากความสามารถของพวกคุณหรอกนะครับ เขาเริ่มทำงานจากการกระทำของเราครับ อยู่ที่ว่าคุณตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่มากแค่ไหน ถ้าจะมาวัดที่ความสามารถนะครับ ผมเนี่ยจบม.ปลายอย่างยากลำบากเลยครับ เป็นคนไม่มีเงินเลยสักบาท ช่วงก่อตั้งท่านประธานได้พูดเอาไว้ครับว่า อะโทมี่จะเป็นที่หนึ่ง จะเป็นอันดับหนึ่งด้านราคาถูกและอันดับหนึ่งในด้านคุณภาพดี ผมก็กล่าวอ้างจะเป็นที่หนึ่งเช่นกัน แต่พอผมกลับมาดูตัวเองแล้ว ผมไม่มีอะไรที่จะสามารถเป็นที่หนึ่งได้เลย ไม่ได้มีความสามารถเงินก็ไม่มีสารรูปก็เป็นแบบนี้ พูดก็ไม่เก่ง แต่ผมอยากสำเร็จ และผมก็คิดว่าอยากจะทำอะไรเพื่อให้ได้เป็นที่หนึ่ง พอลองคิดว่ามีอะไรที่เราพอจะทำได้บ้าง อ๋อ เราไปงานสัมมนาให้ได้ที่หนึ่งก็ได้นี่ ผมไปศูนย์การเรียนรู้ให้ได้ที่หนึ่งก็ได้ เราก็น่าจะทำความสะอาดเก่งที่สุดเป็นอันดับหนึ่งได้ เลยทำให้ผมไปงานสัมมนาคนแรก แล้วก็ไปศูนย์เป็นคนแรกเสมอ และเมื่อเข้างานผมก็จะคิดเสมอว่าผมจะทำความสะอาดแล้วทำงาน ทุกคนครับ การทำให้คนอื่นประทับใจไม่ต้องมีความสามารถพิเศษอะไรครับ สิ่งที่ตอนนี้ทุกคนทำได้ดี คุณก็แค่ทำมันอย่างเต็มที่ที่สุดก็ได้แล้ว ถ้าคนอื่นเห็นสิ่งนั้นแล้ว คนที่เก่งกว่าเราเขาจะเข้ามาหาเราเพื่อช่วยเราครับ ส่วนใหญ่ Imperial Master ตอนนี้ ต่างก็เริ่มทำงานนี้ในสภาพแวดล้อมที่ลำบาก เอาใจที่ปรารถนาอย่างแรงกล้านั้น ปีนขึ้นมาจากพื้นดิน เหตุผลที่มีผู้สำเร็จนั้น ก็มีเพื่อช่วยเหลือคนที่ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากสำเร็จนั่นเองครับ แต่จุดเริ่มต้นนั้นต้องเริ่มมาจากทุกคน ทุกคนต้องพยายามด้วยใจที่ปรารถนาสร้างผลลัพธ์ขึ้นมา และพวกเขาจะมาเติมเต็มส่วนที่ขาดเหลือของพวกคุณครับ Leader ไม่ได้มาเติมเต็ม 100% ให้ ตอนที่พวกคุณพยายาม 98 99% ส่วนที่ขาดที่ไปไม่ถึงตรงนั้น ผมจะเติมเต็ม 1% 2% ที่ขาดเหลือนั้นให้คุณเอง ผมจะสอนคุณเอง ที่ผมบอกว่าไม่ยอมแพ้กับใครสักคน หมายความว่ายังไง เราทำงานนี้กันท่ามกลางความขัดแย้งมากมายครับอะโทมี่เรากำลังไปได้ดีในฐานะธุรกิจ global แม้ว่าปีนี้จะทำยอดขายได้มากกว่า 66,000 ล้านบาทก็ตาม แต่ก็ยังมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีอยู่ ด้วยเหตุนี้คนจำนวนมากเข้ามาในอะโทมี่ก็หวั่นไหวกับความขัดแย้งนี้นะครับ แต่ทุกคนจะต้องคิดถึงความพยายามที่ทำให้แต่ละคนสมัครสมาชิก ห้ามยอมแพ้โดยเด็ดขาด อย่าคิดว่าไปหาคนใหม่แทน อย่าทิ้งคนเดิมจากเราไป แล้วงานเราไม่ได้ทำงานกับเฉพาะคนที่มองเห็นเท่านั้นนะครับ แต่คนจำนวนมากที่เรามองไม่เห็นที่สมัครกับเรามากมายสำคัญมากๆกับงานเราครับ ถ้าทุกคนทำอะโทมี่ไป จะไม่ได้มีแต่คนที่เราต้องการเข้ามาครับ เข้ามาหลากหลายเลยล่ะครับ คนเก่งคนไม่เก่งคนที่มีการศึกษาดี มีคนหลายประเภทเข้ามาครับ มันอยู่ที่ทุกคนให้ข้อมูลดูแลเขายังไง มันจะกำหนดความสำเร็จของทุกคนนะครับ ถ้าเราดูแลคนที่เรามองเห็น แล้วมีเวลาที่เหลือนำเวลานั้นมาดูแลกับคนมากมายที่มองไม่เห็นอย่างต่อเนื่อง คุณจะไม่มีเวลานอนเลยล่ะครับ ผมนะครับ ปกติเวลามี meeting leader ระดับ Sharon Rose Master ถ้าเห็นใครที่น่าสะอาดสะอ้านสดใสในตาเปล่งประกาย เขาว่ายังไงรู้ไหมครับ เขาจะบอกว่าไม่ตั้งใจทำงานล่ะสินะ คนที่เป็น Sharon Rose เป็น Star เป็นช่วงที่จะต้องเร่งทำงานเลยนะครับ จะต้องดูแลแต่ละคนให้มีงานทำเยอะมากครับ แต่งานนี้ถ้าบอกให้ทำทั้งชีวิตก็คงทำไม่ได้ ช่วงนั้นต้องทำเอาเป็นเอาตาย แล้วคุณจะจบงานไปได้ ถ้าหลุดพ้นช่วงเวลานั้นได้ คุณจะเริ่มมีอิสระครับ ดังนั้นผมหวังว่าทุกคนจะดูแลคนจำนวนมากที่อาจจะมองไม่เห็นนะครับ การเป็น leader เป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะอนาคตขององค์กรที่ถูกตัดสินขึ้นอยู่กับ leader leader จะต้องเป็นคนอ่อนไหวครับ ถ้าองค์กรของคุณผ่านไปปีหนึ่งแล้วยังไม่ค่อยเติบโต คุณจะต้องไปตรวจสอบองค์กรกับสปอนเซอร์เก่งๆ ว่าทำไมมันถึงไม่โอเค ตอนนี้องค์กรเราหยุดชะงัก ผมควรจะต้องทำยังไงดี ต้องถามสปอนเซอร์ครับ แต่ส่วนใหญ่มาหาผมและบอกว่าช่วยหน่อย อยากช่วยนะครับ แต่ทิศทางมันผิดอยู่ ติดปัญหาอยู่ ถ้าไม่แก้ปัญหาก่อนความพยายามที่คุณทำไป ก็ไม่ได้ผลอะไร ถ้าทุกคนเป็น leader จริงๆแล้ว จะต้องถามว่าตัวเราต้องทำยังไง มีอะไรผิดอยู่ จะต้องเริ่มตรวจสอบตรงนี้ก่อน ถ้าอะไรที่ติดอยู่แล้วก็ต้องเปลี่ยนครับ จะต้องมีความกล้าที่จะเปลี่ยน คุณถึงจะเป็น leader ที่แท้จริงได้ ต่อไป leader ทุกคนครับ ต้องถามยังไงครับ ไม่ใช่บอกว่าช่วยผมหน่อย แต่คุณต้องเปลี่ยนเป็นถามสปอนเซอร์ว่าผมจะต้องทำยังไง แล้วทีมของคุณก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเลยครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาท่านประธานพูดแบบนี้ครับ ผมเคยพูดหรือแสดงสีหน้าว่าลำบากให้พวกคุณเห็นไหมล่ะ ถ้าผมพูดว่ายากลำบาก พวกคุณคงไม่มาถึงจุดนี้ ท่านประธานพูดแบบนี้ครับ leader จะต้องอดทนกับความยากลำบากครับ บอกกับผู้ตามว่ามันง่าย ส่วนหน้าที่ของ leader คือการทำนำหน้าและให้ความกล้ากับผู้ตามครับ และต้องท้าทายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อขึ้นไปจุดสูงสุดนั้น อันนี้คือ leader ครับ ทุกคนครับ ถ้า leader ทุกคนทำหน้าที่ของ leader ได้ดี และผู้ตามทุกคนก็ทำหน้าที่ของผู้ตามได้ดีอยู่แล้ว ก็จะเกิดทีมที่สวยงามและประสบความสำเร็จครับ อะโทมี่คือบริษัทที่มีฝันครับอะโทมี่เป็นบริษัทที่ท้าทาย ถ้าท่านประธานปาร์คประธานบริษัทเราหยุดฝัน ถ้าหากว่าหยุดท้าทาย ผมก็คงจะสบายนะครับ แต่ท่านประธานบอกว่าจะสร้างบริษัท 3 ล้านล้านบาท มีฝันและลุยทำงานนำหน้าพวกเรา เลยทำให้ผมเองก็หยุดไม่ได้ครับ leader ทุกท่านที่อยู่ทั่วประเทศทั่วโลกครับ ขอให้ทุกคนท้าทาย และมีฝันลุยไปข้างหน้า อย่าได้พอใจแค่เพียงเท่านี้เลยครับ ทุกคนมาเจอกันที่จุดสูงสุด มาเจอกันที่ Imperial Master นะครับ Fighting!